สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะเกดมาอัปเดตในส่วนตัวรถเข้าใหม่ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถ Mazda ไปใช้งาน วันนี้เกดมีทั้งตัวเครื่องเบนซิน แล้วก็ตัวเครื่องดีเซลมานำเสนอนะคะ แต่ว่าวันนี้คลิปนี้พี่ๆหาเกดขอยกเป็นตัวดีเซลกันก่อนแล้วกันสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ อยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นตัว Mazda สองซีดานค่ะ เป็นตัว เอ็กซ์ ดี นะลูกค้าเป็นตัว High Plus ปี สองพันสิบห้า ราคาดีด้วยแล้วก็เครื่องยนต์ดีประหยัดน้ำมันมากๆค่ะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหาอยู่นะ วันนี้เกดมีราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นให้ จากราคาหน้าป้าย สองร้อยเก้าสิบเก้า วันนี้ไม่ต้องเอาไปคุณพี่ค่ะ เอาไปแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพอค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกตได้ค่ะ ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดนาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยเริ่มจากตัวดีไซน์ด้านหน้าของตัวบอดี้ตัวรถ
ดีกว่าค่ะ
Mazda สอง คันนี้กันก่อนเลยนะคะ คุณพี่ขาคันนี้จะตกแต่งเป็นตัวดีไซน์นะคะโคโดนะลูกค้า เป็นตัวแบบว่าเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของตัว Mazda เลย ซึ่งทำให้มันดูสปอร์ตมากๆนะคะ มีความหรูหราในตัวเลย ไฟด้านหน้าคุณพี่ขาแบบว่าเป็นตัวไฟด้านหน้าที่สวยใสแล้วก็กรอบโคมไฟใหญ่มากด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอก อันนี้ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงาน แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ถือว่าคันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่ก็จริง แต่ทีมงานของเกตนะมีการตรวจเช็คแล้วก็ recheck ให้แล้วค่ะเรียบร้อย คันนี้คือพร้อมใช้พร้อมขับนะคะพี่ๆค่ะไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวนะ กุญแจสำรองอยู่ครบนะคะ เล่มอยู่พร้อมแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะเทอร์โบนะ ให้แรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าค่ะคุณพี่ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลย ถือว่าในส่วนของตัว Mazda คันนี้นะ ประหยัดเชื้อเพลิงอย่างมากๆค่ะป่าลูกค้าเราไปดูต่อด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆนะคะ สีเบื้องต้นเสมอส่วนนะพี่ๆค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้ลงล้อแม็กเดิมๆโรงงานมาให้ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกสี่ล้อแม็กตัวนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะพี่ๆค่ะมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในกันบ้างค่ะ ในส่วนตัวภายในนะคะเขาจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำนะคะ เบาะหนังโทนดำคาดแดงแบบนี้ทุกแถวตอนเลย ด้ามจับประตูนะคะ ซ้ายขวาเลยสามารถใช้ในการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถได้กันแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานซีลโซ่ด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขไม่มีการเกิดตัวภายในคอนโซลต่างๆนะคะพี่ๆค่ะร่องรอยการใช้งานน้อยมากตัวจอนะคะ
อุบัติเหตุ
ได้เป็นตัวจอ pop-up นะคะ เดิมๆจากโรงงานขนาด เจ็ด นิ้วค่ะคุณพี่ค่ะมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวด้านล่างตรงนี้ จะเป็นในส่วนของตัวโหมดแอร์ค่ะแอร์ดีไซน์เป็นวงกลมแต่ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ระบบออโต้ตัวจอสติ๊กมีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวรุ่นกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทนะคะกุญแจสำรองทุกอย่างอยู่ครบพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นตัวทรงสามก้านมาพร้อมกับตัวแบบว่าสั่งการด้วยเสียงบลูทูธรับสายวางสายนะคะ ลูกค้าค่ะร่องรอยการใช้งานน้อยมากแอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้า ราคานะคะอย่างที่แจ้งเลยราคาวันนี้ลดเข้าใหม่นะสองเก้าเก้าเอาไปแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะใครสนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะตาม contact ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถกันก่อนบ้างดีกว่าค่ะในส่วนของตัวรถนะคะด้านหลังของตัวรถพี่ๆคันนี้ได้เป็นตัวเก๋งซีดานนะคะเป็นเก๋งแบบสี่ประตูด้านหลังจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังเนี่ยให้ สองจุดสอง ตำแหน่งค่ะเปิดไปภายในกว้างมากๆเลยค่ะพี่ๆขาภายในกว้างแล้วก็มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายให้แล้วนะคะเรียบร้อยฝั่งคุณพี่ขาสามารถพับเบาะแถวสองได้นะอารมณ์จะคล้ายๆกับตัวห้าประตูเลยนะคะพี่ๆขาบอกเลยว่าคันนี้ก็คือตอบโจทย์วันไหนเราต้องบรรทุกของยาวๆอะไรเงี้ยลูกค้าต้องการพื้นที่ในการขนของขนสัมภาระเนี่ยก็ตัวนี้ก็คือช่วยได้เหมือนกันเนาะสำหรับตัวฝั่งขวามือนะคะก็มีปุ่ม keyless เหมือนกันใช้ในการล็อกรถปลดล็อกรถค่ะพี่ๆขาสติกเกอร์เพจนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะทุกอย่างอยู่ครบไม่มีรอยสีใดพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูรอยเวทอาร์ตนะคะทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันค่ะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในงบราคาพิเศษนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสรุปเลยแล้วกันคุณพี่ขาใครที่กำลังมองหามาสด้าอยู่นะเกตว่าเขาจะตอบโจทย์ในสองตัวคนที่แบบว่าใช้ในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ดีลูกค้าแต่ว่าชอบในส่วนของตัวความเร็วความแรงแล้วก็ได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ดีเซลคุณพี่ขาภายในค่อนข้างกว้างนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวแถวสองเนี่ยข้อจำกัดของเขาอาจจะแคบไปนิดนึงคุณพี่แต่ว่าในส่วนตัวข้างหน้าคอนโซลต่างๆเนี่ย full option ตอบโจทย์ทั้งวัยรุ่นได้วัยทำงานได้นะคะคุณพี่ขาใครสนใจวันนี้อยากได้ราคาโปรโมชั่นในวันนี้ไปนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกตได้เลยหรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะทาง ไลน์ แอด Official นะคะจะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะจากราคาหน้าป้ายสองเก้าเก้าเอาไปแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสนใจติดต่อเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะท่านใดนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะสนใจหรือว่าถูกใจนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
และสำหรับพี่ๆท่านใด
subscribe ไว้ให้ทีมงานกวงเส็งด้วยนะคะและ อี พี นี้เกดขอตัวลากันไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ